ฮัลโหลฮัลโหลโยเย่สวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit By ของขวัญช่องที่จะเมาเรื่องของงานถักงานฝีมือ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ขวัญก็ขอนำพวงมาลัยพวงนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณนะคะสำหรับสมาชิกนะคะทั้งเก่าและใหม่นะคะ ที่ติดตามช่อง MagicKnit By ของขวัญนะคะ เนื่องในโอกาส วันครูนั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณค่ะที่เป็นกำลังใจแล้วก็อยู่ให้กำลังใจขวัญนะคะ จนกระทั่ง ผ่าน เรื่องต่างๆมานะคะ ก็เอาเป็นว่าจะพยายามปรับปรุงแล้วก็ จะพัฒนาคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็มากันในคลิปนี้ก็จะว่ากันด้วยเรื่องของสูตรที่ติดค้างกันนานมากสำหรับสูตรการถักเสื้อผ้าตุ๊กตานะคะ ก็สไตล์ของขวัญก็จะเป็นการถักเสื้อแบบเขาเรียกว่าเสื้อลายตะเข็บนะคะแนว knitting นั่นเองนะคะ ก็อาจจะช้าบ้างอะไรบ้างก็ นะคะ มาเคาะสนิมไปด้วยกัน ไปค่ะ ไปดูวิธีการ เริ่มต้นถักเสื้อตุ๊กตาแบบฉบับ knitting พื้นฐานกันค่ะ
โอเคค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะต้องถักแน่นอนเลยก็คือไหมพรมนะคะ อันนี้ขวัญใช้ไหมพรมของยี่ห้ออีเกิลเส้นใหญ่นะจ๊ะ แล้วก็ตัวไม้นิดนะคะด้วยความที่เขาเป็นเสื้อผ้าตุ๊กตา ก็เลยจะใช้เป็นลักษณะไม้วงนะคะ หัวเข็มก็จะอยู่ที่6/0นะคะ หรือ 6 มิลนั่นเอง ความยาวของเอ็นอยู่ที่ 40 ซึ่งอันนี้ขวัญก็วัดน้ำหนักมือแล้ว ใครที่สงสัยว่าวัดน้ำหนักมือยังไงเดี๋ยวไปดูจากคลิปก่อนได้เพราะว่าขวัญได้ทำเอาไว้ ตามไปดูที่ตัวไอได้เลยค่ะ อุปกรณ์ต่อมานะคะ นั่นเลยก็คือขอเอื้อมก่อน สายวัดค่ะ และก็หุ่น ขาดไม่ได้เลย คือเราจะถักตุ๊กตาเราต้องมีหุ่น ซึ่งขวัญจะใช้ตุ๊กตา AMT ตัวนี้นะคะ ก็ ว่าแล้วเราก็ไปขั้นตอนต่อไปก็คือวัดน้ำหนักมือ โอเค ขวัญก็วัดน้ำหนักมือไว้แล้วนะคะ ก็คือขวัญจะขึ้นห่วงไว้สักประมาณ 10-15 นะคะ แล้วก็ถักใน1แถวเพอ1แถวนะคะ คนที่จะถักเสื้อได้นะคะ จะต้องถักนิดและถักเพอขั้นพื้นฐานได้กันก่อนนะจ๊ะ โอเค น้ำหนักมืออยู่ตัวแล้วถึงจะถักเสื้อผ้าได้นะคะทำไมเราถึงจะต้องวัดน้ำหนักมือเพื่อคำนวณนะคะ การขึ้นห่วงนะคะว่าใน1เซนเนี่ยนะคะ ก็เราจะใช้ห่วงทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ก็คือน้ำหนักมือของขวัญนะคะ ก็จะอยู่ที่2หลักคูณ2หลักก็คือ2ห่วงนะคะต่อ1เซนความสูงก็คือ2แถวต่อ1เซนนั่นเองนะคะด้วยความที่ไหมเขาเส้นอ้วนก็เลยจะวัดกันง่ายหน่อยโอเค ขั้นตอนที่1ผ่านไปแล้ว เรามาขั้นตอนที่2ก็คือการวัดตัวน้องกันค่ะ โอเค เราก็จะมาทำการวัดตัวน้องกันนะคะ โดยใช้สายวัดนะคะ ซึ่งขวัญจะวัดเป็นตัวเซน ทีนี้เราก็จะมาวัดเมหลักก่อนเลยที่เราจะต้องคำนวณหาก็คือรอบคอนั่นเองนะคะ ขวัญก็ถ้าเป็นตัวคนก็จะคือปุ่มกระดูกปุ่มนึงมาหาปุ่มกระดูกของหัวไหล่อีกด้านหนึ่งนั่นเอง ในที่นี้คือ10เซนใช่ไหมคะเราก็จดเอาไว้ว่าทั้งหมดหน้าหลังนะคะ ก็อยู่ที่20ต่อมาแขนเสียบ ยกแขนขึ้นจ้า ถ้าเป็นตัวคนนะคะก็คือช่วงปุ่มไหปลาร้าแถวๆเนี้ยนะคะ วัดเซนมาหา อันนี้อะไรนะจักรแล้โอเคก็จะอยู่ที่4เซนนะคะต่อมาลำดับต่อมาก็คือความยาวเสื้อเราจะหาปุ่มกระดูกปื๊ด วัดเป็นเซนจากนั้นแล้วก็เลื่อนลงมานะคะเราจะเอาความยาวแค่ไหนก็แล้วแต่เราเลย อันนี้ขวัญอาจจะ ถักแค่ตัวเสื้อให้เห็นก็จะอยู่ที่10เซนนะคะบางคนอาจจะเลื่อนจนถึงตรงนี้เลยก็ได้17เซนก็แล้วแต่ว่าใครจะให้น้องความยาวเสื้อขนาดไหนแล้วก็อีกอันนึงก็คือความยาวรอบอก โอเค20เซนก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ค่ะต่อไปเราไปเข้าสูตร
โอเคค่ะ สูตรของเขาก็จะเป็นอย่างนี้ก็คือเริ่มต้นจากการหาที่ตัวคอก่อนนะคะ มาดูที่จำนวนห่วงคอคือ 20 ใช่ไหมคะ โอเค เราก็เอา 20 ตั้งนะคะ ลายมือขวัญอาจจะไม่ค่อยโอเคอ่ะเอา 20 ตั้งคูณด้วย 2 หารด้วย 3 อุปกรณ์ช่วยนะคะ ของขวัญก็คือเครื่องคิดเลขนั่นเองเมื่อกี้บอกว่า 20 เนอะอ่ะคูณด้วย 2 หารด้วย 3อ่ะแล้วก็มาคูณด้วยน้ำหนักมือที่เมื่อกี้ขวัญได้ทำไว้ก็คือ 2 ห่วงนะคะ ต่อ 2 แถวอ่ะโอเค ก็เอามาคูณด้วย 2ปื๊ดจะอยู่ประมาณ 26.666อ่ะขวัญขอปัดเป็น 27 ก็จะจดไว้อย่างนี้ ต่อมาเรามาหาห่วงหลังกันนะคะ เราก็เอาไอ้ส่วนที่มันเป็นส่วนของตัวหารเมื่อกี้ค่ะ ก็คือ 27 เนอะตั้งจ้า จากนั้นแล้วก็ลบด้วย10คูณด้วย2หารด้วย3เหมือนเดิม มีน้องเข้ามาแทรกบ้างก็อย่าเพิ่งว่ากันนะคะอ่ะเอาจำนวนห่วงคอเมื่อครู่นี้ตั้ง ลบด้วยจำนวน 10 นะคะ เข้าสูตรหารด้วย2คูณด้วย2หารด้วย3อ่ะจากนั้นแล้วจะอยู่ที่ 11จุดๆๆก็เป็น 12 นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาหาวงแขนกันนะคะ โอเค วงแขนตรงนี้เอา 27 ตั้งค่ะ บอกแล้วเราเอาตัวเกณฑ์คอเป็นหลัก 27 ตั้ง ลบด้วย 10 นะคะ แล้วก็มาลบขนาดของหลังก็คือตัวนี้ 12 นั่นเองนะคะ แล้วมาหาร 2 เพราะว่าแขนมี 2 ข้าง โอเค 27 นะคะ ลบด้วย 10 เข้าสูตรเลยจ้ะ แล้วก็มาลบแผ่นหลังที่ 12 หลัก แล้วก็หาร 2ปึ๊ดอ่ะ ก็ตัดเป็น 3 ก็ปัดเป็น 3 ห่วง คราวนี้เราอยากรู้ว่าสิ่งที่เราคำนวณผิดพลาดตรงไหนอะไรยังไงนะคะ โอเค วงแขนนะคะ 3 อ่ะ เอา 3 ตั้ง คูณที่ 2 แล้วก็ลบกับแผ่นหลังก็คือตัว 12 อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ โอเค ก็เอา 3 นะคะ ก็คือวงแขนนั่นเอง คูณที่ 2 เพราะมี 2 ข้าง จากนั้นเราก็ไปบวกกับแผ่นหลังที่เราได้คำนวณไว้ 12 หลักนะคะ ปึ๊ดออกมา อ่ะ จะอยู่ที่ 17 18 อ่ะ 18 นี้ก็คือผลจากการที่ลบตัวนี้แล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะขึ้นทั้งหมด28 หลัก มากกว่า 1 ห่วงไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าน้อย 1 ห่วงแล้วฟิต อันเนี้ยจะแก้กันนี้ก็เป็นการคำนวณแบบคร่าวๆก่อน เดี๋ยวเราจะมาถักจริงใน EP ถัดไป ก็ยังไงก็อย่าลืมจดเอาไว้นะคะ ประมาณนี้นะ ผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยใครที่รู้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมก็เขียนแนะนำติชมกันเข้ามาได้ วันนี้ก็พักกันแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาต่อกัน EP ต่อไปค่ะ ใครที่ชอบคิดว่าดีและมีประโยชน์ก็ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจนะคะก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งกันด้วยนะคะ วันนี้ขวัญก็ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตาม บาย